ต้นกล้า นิปุณ
ไปหา record ตัวลูก
แก้วเรือน สวัสดีครับผมต้นกล้านิปุณแก้วเรือนและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปขับ BMW i เจ็ด
นี่นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับตัว BMW i เจ็ด ตัวใหม่นะครับนี่นะครับคือกระจังหน้าที่ทุกคนพูดถึงของ BMW นะครับว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับผมจะพามาดูในตัวจริงว่าสวยหรือเปล่าดีไซน์นี้ถ้าทุกคนเห็นเส้นขาวๆรอบนี้นะครับเส้นนี้คือไฟที่จะเปิดตอนกลางคืนนะครับถ้าไฟหน้าของ i เจ็ด คันนี้เนี่ยเขาติดจะเป็นไฟเส้นรอบๆกระจังหน้าตัวนี้เลยครับกระจังหน้าตัวนี้ครับมีการขยายลงด้านล่างให้มีขนาดใหญ่ขึ้น รถพวกนี้เนี่ยผมต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า ต้องมาเห็นด้วยตัวเองต้องมาดูตัวจริงแล้วจะตัดสินได้เองว่ามันสวยหรือไม่สวยสำหรับผมอ่ะถ้ายกตัวนี้มาแยกๆอ่ะผมยังงงนะแต่พอรวมกับองค์ประกอบอื่นๆของดีไซน์รถคันนี้แล้วครับนี่เป็นหนึ่งใน exterior ของรถที่ผมชอบมากที่สุดคันหนึ่งเลยถ้ามาดูตรงไฟหน้าครับไฟ daytime running light ข้างบนเนี่ยเป็นคริสตัลจาก Swarovski แทบจะทั้งหมดเลยนะฮะในตัวโคมไฟถัดมาด้านล่างครับตัวนี้เป็นดีไซน์แบบ split headlight นะครับเป็นสองไฟแบบนี้และตัวนี้เนี่ยดีไซน์เนี่ยจะมีคล้ายๆกันอยู่ในตัว เอ็กซ์ เซเว่น ถ้าใครจำได้นะครับตัวนี้เป็นโคมไฟตอนกลางคืนตัวนี้เป็น daytime running light สวยงามด้านหน้านะครับมี badge i ให้ทุกคนเห็นว่านี่คือรถยนต์ อี วี จาก BMW นั่นเองนะครับนี่คือล้ออลลอยดีไซน์ของ M Trim M Sport นะครับและตัวเบรกคาลิเปอร์เนี่ยให้มาเป็นสีน้ำเงินทุกคนสวยอยู่นะถัดมาด้านข้างเจอ badge M Sport ครับเวลาเราจะเข้าไปใน BMW i เซเว่น แบบตัวนี้นะครับ สอดมือเข้าไปแบบนี้ดึงประตูเปิดออกมาและเวลาเราจะปิดประตูนะครับ ถ้าปิดจากข้างนอก เราแค่กดปุ่มนี้มันก็จะปิดเข้าไปเองแต่ถ้าเราไปอยู่ข้างในเหมือนกันครับเราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มอัตโนมัติตรงริมประตูเนี่ยเขาจะปิดเข้ามาเองเช่นกันเบาะหลังด้านนี้เนี่ยถ้าทุกคนดูโปรไฟล์หน้าต่างหลังตรงนี้ยาวมากๆวันนี้คือรถฐานล้อยาวนะครับทุกคนมีที่ legroom ข้างหลังสบายมากนี่ทุกคนนี่คือด้านท้ายของตัว i เจ็ด นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นท้ายที่มีความใหญ่แล้วก็ยกสูงขึ้นมามากๆในรถ full size luxury sedan พวกนี้ครับในหลายๆค่ายเนี่ยเราจะเห็นท้ายลาดลงต่ำแต่ท้ายของ i เจ็ด ตัวใหม่นี้นะครับมีความ aggressive มากๆเป็นท้ายที่ยกขึ้นมาสูงมากๆนะครับแล้วตัวไฟเนี่ย โครเมียมขึ้นมาถึงตรงไฟเลยอะทุกคนเป็นดีไซน์ที่มีความแปลกใหม่แล้วก็ futuristic เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี วิ่งยาวตรงนี้มี trim โครมด้านล่างอีกข้างล่างเป็นสีดำสนิทหมดเลยไม่มีปลายท่อไอเสียนะครับเป็นรถ อี วี และนี่ฮะ badge i เซเว่น i เจ็ด ตัวนี้นะครับจะเปิดบูธด้านท้ายครับกดปุ่มนี้ ปึ๊บ แล้วบูธด้านหลังก็จะเปิดออกมานะครับพื้นที่เก็บของมากมายพอสมควรและมี กระเป๋าของผมอยู่ด้วยนะครับพื้นที่เก็บของมากมายครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับในรุ่นของที่เป็นรถน้ำมันหรือรถสันดาปล้วนนะครับเพราะที่ข้างในเนี่ยก็จะใช้ในการเก็บแบตเตอรี่เก็บนั่นเก็บนี่แต่ถามว่าตรงนี้เนี่ย ก็วางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ สอง ใบที่เป็นกระเป๋าโหลดได้ใต้ท้องเครื่องได้เลยนะครับ ก็โอเค เพียงพอกับการใช้งานครับ ปิดก่อน ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าไปดูแค่ในรูป แล้วก็อย่าไปเชื่อที่ในเน็ตบอก ของแบบนี้ต้องมาลองดูด้วยตัวเองนะครับ ตอนแรกผมก็มีความสงสัยว่าดีไซน์ใหม่มันจะสวยหรือเปล่า พอมาดูด้วยตัวเองชอบครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปขับเจ้าคันนี้กันนะครับ และจะพาไปดูว่าสมรรถนะของคันนี้นะครับ รวมถึง dynamic การขับขี่เนี่ยเป็นอย่างไร คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวที่เป็นรถยนต์ Luxury Full Size Sedan เนี่ย คนที่เขาซื้อไปหรือว่าลูกค้าครับเขาไม่ได้ซื้อไปแล้วนั่งเบาะหลังอย่างเดียว ลูกค้าหลายคนเขาอยากขับเองด้วยนะครับ และตัว ไอ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็ความหรูหราในส่วนของห้องคนขับนะครับ การเลือกโหมดใน ไอ เจ็ด คันนี้นะครับ เรามาที่คอนโซลตรงกลาง กดไปที่คำว่า My Mode และไปที่หน้าจอตรงกลาง Center Console Display เนี่ยเขาก็จะมีโหมดต่างๆ ออกมาให้เลือก คือพอเป็นรถไฟฟ้าครับ โหมดอะไรไม่รู้มามากมายเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูไล่ไปทีละโหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินเอาเองว่าชอบโหมดไหน ตอนนี้คือโหมด Personal นะครับ ผมจะลองไปที่โหมด Sport นะครับ นี่พอเปลี่ยนเป็นโหมด Sport แล้วหน้าจอมีความดุดันมีความกระฉับกระเฉงขึ้นมานะครับ แล้วตัวรถเนี่ยในการตอบสนองที่คันเร่งที่ไวขึ้นก็คือเขาปรับรอบของมอเตอร์ให้มันตามมาไวขึ้นเนี่ยเราจะลองกดกันดูสักนิดนึง Oh my god ทุกคนนี่คือรถหนักเกือบ สาม ตันนะครับ และด้วยความที่เป็น อี วี เนี่ยรอบต้นเขามาไวมากๆ และอีกอย่างนึงที่หลายคนจะสังเกตได้นะครับ คือตอนกด คันเร่งลงไปแล้วเนี่ย จะมีเสียงขึ้นมา ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเสียงนี้เนี่ยไม่ใช่เสียงธรรมดา เพราะเป็นเสียงที่ดีไซน์โดย composer ที่ได้รับรางวัลออสการ์นะครับ เขามีชื่อว่า Hans Zimmer ครับ ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์ชื่อดังหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น Interstellar Batman The Dark Knight Trilogy หรือว่าเรื่อง Inception เนี่ย คนนี้แหละครับ คือ Mastermind ผู้อยู่เบื้องหลัง Soundtrack ของเพลงหลังของภาพยนตร์เหล่านั้น และคนนี้แหละครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ซื้อตัวเข้ามาทำเสียง Sound Effect ในรถคันนี้ ชอบไม่ชอบไม่รู้แล้วแต่คน แต่สำหรับผมที่เป็นแฟนคลับภาพยนตร์ Hans Zimmer ผมชอบนะ <laughs> มันให้ความรู้สึกที่แบบ โอเค นี่คือ อี วี เมื่อกดแล้วมันจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์แน่นอน แต่มันไม่ใช่ อี วี ที่น่าเบื่อทุกคน และก็มีอีกลูกเล่นหนึ่งให้เราเล่นคันนี้นะครับ ถ้าเห็น Paddle Shift ตรงด้านซ้ายมีคำว่า Boost เนี่ย เรากดเข้าไปที่คำว่า Boost นะครับ และรถคันนี้จะสามารถให้แรง Boost ที่เพิ่ม torque และแรงม้าของมอเตอร์เนี่ยได้ภายในเวลา สิบ วิจะมีตัวจับเวลาอยู่ด้านหน้านะครับ มาลองกดกันสักที ไป อื นี่นะครับ ใช้ได้เลยทุกคน คือเราก็เตรียมใจมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ว่าขับรถ อี วี เนี่ยมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละ กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บ แต่ด้วยคันนี้เนี่ยเป็น full size luxury sedan เราไม่ได้คิดว่ามันจะพุ่งเร็วขนาดนี้ทุกคน แต่มันพุ่งเร็วมากๆ แล้วจังหวะผมมีนิดนึงว่าการเก็บความเรียบร้อย ผมใช้คำว่าความเรียบร้อยแล้วกัน แล้วการเก็บ control ของรถเนี่ย throttle control กับช่วงล่างกับระบบต่างๆ ที่มันผสานทำงานด้วยกันเนี่ย เก็บมากริบมากนะครับ เป็นรถที่เรียบร้อยมากๆ เหมาะกับสไตล์ Luxury Executive Sedan มากๆ มันไม่เป็น มันไม่ได้เป็นรถที่แบบสักแต่จะว่าแรงก็แรง มีมอเตอร์แรง torque เยอะ ก็จะใส่ torque เอาไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ มันมีความ refine มันมีความ control และมีความรู้สึกที่มั่นใจว่าเวลากดคันเร่งลงไปแล้วเนี่ย มันมีความปลอดภัย ด้วยสาเหตุนี้เนี่ย ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Young Executive รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาไม่ได้หนักอยากนั่งอยู่เบาะหลังอย่างเดียว เขาอยากมาเป็นคนขับด้วย ในขณะเดียวกันเขาอยากได้รถคันที่ใหญ่สามารถใช้งานได้มีความสะดวกสบาย และมันจะมีอะไรที่สะดวกสบายไปมากกว่า Full Size Luxury Sedan แบบ ไอ เจ็ด คันนี้ แล้วมีสมรรถนะที่ดีแบบนี้แหละครับ กดเข้าไปในโหมด Efficient หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีฟ้า Background สวยมากเลยอะแบบมันน่ารักมาก โหมด Efficient เนี่ยจะทำให้เราสามารถเปิดใช้งานระยะทางสูงสุดที่เราสามารถขับในรถคันนี้ได้ ซึ่งคันนี้เนี่ยผมลองเปิดดูใน Spec Sheet คร่าวๆนะครับของมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยเขาให้ระยะทางมาประมาณ หกร้อย กว่ากิโลเมตร และในตัวนี้นะครับพอมี Efficient Mode แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้เรามั่นใจได้มากๆขึ้นว่ารถคันนี้จะขับได้ระยะทางที่ไกลมากๆแน่นอน Expressive นะครับจะเป็นโหมดที่มีการปรับในเรื่องของแสงสี แล้วก็เสียงแล้วก็ระบบความสบายที่เหมือนเขา tailor-made มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือจะมีเบาะนวดทำงาน ไฟกับสีของหน้าจอจะมีความสวยงามมากขึ้น และการใช้เสียง Sound Effect ต่างๆของรถเนี่ยก็ตรงกับชื่อโหมดเลยครับว่าจะมีความ Expressive มากขึ้น ตรงนี้เนี่ยเรากดคันเร่งไปเบาๆ เราก็จะได้ยินเสียงสังเคราะห์ที่แต่งโดยคุณ Hans Zimmer เนี่ยขึ้นมาตลอดตลอดเวลาแล้วครับ โหมด Relax เนี่ยครับทุกคนเขาจะทำการปิด blind ข้างหลังนะครับ ปิดม่านปิด blind ปิด sunroof ทุกอย่างให้มีความทึบมากขึ้นทำให้เราสามารถ Relax อยู่ในรถคันนี้ได้อย่างสบายมากๆ โดยเฉพาะการนั่งในเบาะหลังนะครับ ไปครับไปลองดูในโหมดต่อไปมีอะไรให้เราเล่นกันอีกบ้าง Theater ถ้ากดเข้าไปในโหมด Theater นะครับ โหมดนี้สามารถ select ได้โดยคนขับ แล้วก็จะได้ยินเสียง Theater ออกมาแบบนี้นะครับ และข้างหลังครับ อย่างที่ทุกคนจะเดาได้เมื่อเลือกโหมด Theater ด้านหลังจอทีวี แปด เค Theater Screen ข้างหลังของคันนี้เขาก็จะกางออกมานะครับ โอเค นี่คือโหมด Theater นี่บนหน้าจอนี่เขาเขียนว่า Digital Art Quantum Garden สองพันยี่สิบสอง งานศิลปะดิจิทัลของเฉาเฟย เอ่อผมมันเป็นภาษาอังกฤษเฉาเฟย maybe โอเค นี่บนรถบนหน้าจอไหนผมบอก บี เอ็ม จอเยอะ เขาก็ใส่งาน Digital Art Display ลงไปบนหน้าจอของ BMW ทุกจอที่เขามีอยู่นะครับ โอเค ก็เรียกได้ว่ามีความสวยงาม น่าสนุกดีนะ มีโหมดอะไรอีกเนี่ย ไหนดูซิดูซิดูซิ Silent จดจ่อกับสิ่งจำเป็นในบรรยากาศที่เงียบสงบ รู้ไหมโหมดนี้มีไว้ทำไม เวลาเจ้านายอยู่ข้างหลังเจ้านายจะหลับอะโหมดนี้แหละ หลอกน้องๆ เดี๋ยวพี่นอนก่อนไปถึงสระบุรีครับปลุกแล้วกัน คนขับก็จะกดเข้ามาเลื่อนเข้ามาในหน้าจอโหมด แล้วก็กดโหมด Silent ให้เจ้านายเขาหลับไป แล้วคนขับก็สามารถขับรถ enjoy กับบรรยากาศที่เงียบสงบของรถ อี วี ถ้าให้ผมสรุปดีไซน์คันนี้นะ ผมขอสรุปด้วยคำเดียวคือคำว่าคิดมาแล้ว คันนี้เนี่ยเป็นรถที่คิดมาแล้ว แล้วคิดมาเยอะแล้วด้วย อย่างตัว Digital Gauge Cluster ครับ ตรงกลางเนี่ย คือถ้าเป็น Analog Gauge หรือว่า Gauge ในรถบางคัน มันก็จะเป็นเกจที่แบบค่อนข้างใหญ่ แล้วเราก็ต้องขยับพวงมาลัยไปตรงนั้นตรงนี้ให้เราสามารถมองเกจตรงนี้ได้ครบ แต่อันนี้เนี่ยพอเป็นจอเขาก็ดีไซน์เกจให้มันเข้ามาอยู่ในวงรอบของพวงมาลัย แบบสบายๆ ไม่ว่าเราจะจับพวงมาลัยยังไง เราก็สามารถเห็นเกจตรงนี้ได้แบบได้แบบเต็มที่อ่ะโดยความที่รถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นรถไฮเทคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพามาดูว่า Cruise Control ในคันนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นอะไรบ้าง ถ้าเรามาที่ปุ่มพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ปุ่มตรงรูปเข็มเนี่ยเรากดเข้าไปที่ปุ่มนี้ แล้วจะมีป้ายขึ้นนะครับ ตรง driver heads up display นะครับ เขาจะมีการตามคันข้างหน้า ล็อกความเร็วตาม ถ้าคันหน้าเบรก คันนี้เบรกนะครับ แล้วเราสามารถปล่อยพวงมาลัยให้รถเขารักษาเลนเองได้ ฟีเจอร์นี้นะครับไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราปล่อยพวงมาลัยแล้วขับรถนะ แต่มีไว้เพื่อให้เราสามารถรักษาเลนตรงนี้ได้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ และเมื่อเราปล่อยพวงมาลัยมานานเกินแล้วเนี่ยรถก็จะมีไอคอนเตือนที่หน้าจอและ Heads Up Display ให้มีการจับพวงมาลัยเราก็ขยับเข้าไปนี่ ตอนนี้เราเริ่มไม่จับแล้วเริ่มดุขึ้นเป็นสีแดงแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะออกจากโหมดนี้ครับเราก็แค่เหยียบเบรกนะครับแล้วโหมดนี้ก็จะปิดไป อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของคันนี้นะครับ คือประตูที่เปิดและปิดแบบออโต้ครับ ซึ่งคนที่นั่งข้างหลังก็สามารถสั่งประตูปิดได้เองเช่นเดียวกัน ด้วยการกดปุ่มที่อยู่เหนือหน้าจอครับ และประตูก็จะปิดเข้ามาเองแบบนี้ อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมาก ๆสำหรับเบาะหลังคันนี้นะครับ คือ Executive Lounge Seat นี่ตอนนี้ผมก็กำลังสนุกกับการปรับเบาะ ของ BMW i7 อยู่นะครับ คือจริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับตามตรงว่าพอมันทุกอย่างมันปรับเข้ามาในจอแล้วเนี่ย การปรับการทำอะไร ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะเรียนรู้ยากสักนิดหนึ่งแต่ผมเชื่อครับว่าพอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างโอเคอ่ะไม่รู้นะ อาจจะเพราะผมเป็นเด็ก Gen iPad ก็ได้ <laughs> เป็นเด็กแบบ iPad Kid อะ iPad Kid เกิดมามันก็มีจอจอมีให้กดอยู่แล้วมันก็อาจจะมีความเคยชิน ยังไงก็ ปุ่ม Physical Button น่ะมันเข้าใจง่ายกว่าอยู่แล้ว แต่ถามว่าแบบนี้แย่ไหมไม่ได้แย่นะ มันเป็นอะไรที่ใช้ได้ง่ายกว่าที่คิดนะครับ และอีกไฮไลท์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของคันนี้นะครับ คือจอทีวีแบบ Theater Screen ซึ่งเป็นดีไซน์แบบนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ครั้งแรกเจ้าแรกแบรนด์แรกที่มีการเอามาใส่ในรถ Full Size Luxury Sedan ที่อยู่ตรงเบาะหลังแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือจอนี้เนี่ยเป็นจอที่มีความละเอียดสูงถึง แปด เค ทีวีอยู่ตรงไหนก่อนอื่นนะครับ เราจะเปิดการควบคุมจากตัว จอที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ใช้ควบคุมได้ทุกอย่างเลย นี่ Theater Screen มาแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มให้เรากดเพื่อกางตัวทีวีนี้ออกมานะครับ จริงๆ เนี่ยต้องบอกว่าในรถ segment ที่เป็น Full Size Luxury Sedan นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก พวก Series เจ็ด พวก S Class พวก เอ แปด เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทุกยี่ห้อ ถ้าให้เลือกว่ายี่ห้อไหนมีความไฮเทค มีความวัยรุ่นมากที่สุดเนี่ย คันนี้นะ คันนี้คือเป็นคันที่ให้ tech มาแบบอัดแน่นแบบแน่นมากจริงๆ ทั้งตัวที่เป็น trim ไฟฟ้าล้วน แล้วก็ตัวที่เป็น trim plug-in hybrid หรือว่าตัว trim น้ำมันล้วนเองก็ตามเนี่ย โห tech เขาแน่นมาก แล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆ เนี่ย ด้วยความที่ iDrive มันเป็นระบบที่ใช้งานง่ายอยู่แล้ว เวลาปรับอะไรพวกนี้มาใหม่ ไม่ว่าจะมีจอที่อยู่ในเบาะหลัง หรือว่าเบาะที่ปรับด้วยโหมดต่างๆ ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้น แล้วมันค่อนข้างโอเค นี่นะครับ ผมยังรู้สึกว่าตัวที่นั่งเบาะหลังตัวนี้เนี่ยก็เอนได้มากระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้มากที่สุด พอสำหรับสรีระของผมเนี่ย พอนั่งตรงนี้แล้วก็จะมองจอด้านบนเนี่ย มันแอบต้องเงยหน้ามากขึ้นไปนิดนึง แต่ถามว่าสบายไหมสบายมากๆครับ แล้วจอเนี่ยมันก็ใหญ่มากๆ มองได้สบายโอเคเลยอะถ้าให้ผมเลือกระหว่างจอเล็กที่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเงยหน้ากับจอใหญ่ที่อยู่ข้างบนเนี่ย ผมเลือกจอใหญ่นะ ซึ่งถ้าเรามาที่เมนู หน้าจอนะครับ ด้านข้างตรงนี้การปรับที่นั่งและกดรูปเบาะนอนกดแค่ครั้งเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือรถจะเป็นคนทำให้เราเอง และนี่นะครับก็คือเบาะ Executive Lounge Seat นะครับที่ปรับจนสุดแล้ว ด้วยความที่ Series เจ็ด เนี่ยเป็นรถที่ฐานล้อยาวอยู่แล้วนะครับ และเมื่อเบาะหน้าเนี่ยพับไปจนสุดเนี่ยฐานล้อเขายิ่งยาวมากกว่าเดิม และมีที่ให้วางขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรียกได้ว่าถ้านั่งรถไกลๆเนี่ยนอนหลับสบายไปได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญครับ คือเมื่อเรานอนแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดทีวี จอ แปด เค ด้านหลังออกมาแบบนี้ได้นะครับ blind ข้างๆก็จะปิดครับ และ หน้าของเราเนี่ยที่ตอนแรกผมบอกว่าพอเราเป็น position ที่นั่งเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับทีวีเท่าไหร่ แต่พออยู่ในโหมดนอนแบบนี้ครับ หน้าของเราจะอยู่ตรงกับทีวีพอดี แล้วสามารถมองทีวีได้แบบไม่ปวดคอเลยครับ สบายมากๆจริงๆ ถ้าทุกคนมองไปข้างบนครับ จะเห็นตัวซันรูฟที่เป็นแบบ panoramic วิ่งตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลัง แล้วก็จะมีเส้นลายสวยๆแบบนี้นะครับ อาจจะสงสัยว่าเส้นนี้มันมีไว้ทำไม คือตอนกลางคืนเนี่ยเส้นพวกนี้ครับ สามารถปรับให้มี ambient light วิ่งอยู่ข้างบนได้ นั่นหมายความว่าก็จะมีแสงวูบวาบวูบวาบออกมาจากตรงทั้งข้างๆ ข้างล่างข้างหน้า แล้วมองไปข้างบนก็มีด้วย สวยนะ ไม่ได้กวนสายตาขนาดนั้น แล้วยิ่งคุณไม่ได้เป็นคนขับคุณนั่ง อยู่สบายๆข้างหลัง ถ้าให้เทียบผมเทียบอย่างนี้ ถ้าให้เทียบกับโรงแรม ห้า ดาว หก ดาวนะ S-Class เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน Mandarin Oriental เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง แต่ถ้า ไอ เจ็ด หรือว่า Series เจ็ด ตัวใหม่เนี่ยเขาเป็น Four Seasons เขาเป็นโรงแรมวัยรุ่น ทั้งคู่ หก ดาวทั้งคู่ ท้าชนกันได้ทั้งคู่ เป็นโรงแรมใน High End ระดับเดียวกันทั้งสองโรงแรม อันนึงเป็น Conservative Classic อีกอันนึงเป็นวัยรุ่น อีกอันนึงเป็น High Tech วันนี้ผมก็เหมือนนั่งอยู่ใน Four Seasons Hotel Bangkok ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เป็นไงล่ะ